อายุ 19 พกเงินล้านไปเรียน เจ้าขุน ลูกชายเจ เจตริน รวยแค่ไหน พ่อแม่ส่งเรียนต่อที่อังกฤษ น้องเจ้าขุน ลูกชายคนกลางของพ่อเจแม่ปิ่น ขวัญใจสาวๆชาวไทยหลายๆคน ตอนนี้น้องอายุ 19 ปีแล้ว เร็วมากๆ อายุแค่นี้ก็มีงานถ่ายแบบแล้ว บอกเลยว่าหล่อและรวยมาก ปัจจุบันน้องเจ้าขุนศึกษาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ บินลัดฟ้าไปเรียนไกลถึงเมืองนอก สำหรับเจ้าขุนจะได้ตังเฉลี่ยไปโรงเรียนวันละ 150 ปอนด์ หรือราวๆประมาณ 6,000 บาทไทย อาจจะมองว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะเกินตัวไปหรือเปล่า ซึ่ง 1 ปีมี 365 วัน คิดเป็นตัง 1 ปี น้องเจ้าขุนใช้เงินไปปีละ 2 ล้าน ซึ่งค่ากินส่วนนี้ยังไม่รวมกับค่าเทอมที่ต้องเสียในแต่ละเทอม บอกได้คำเดียวว่าไม่รวยจริงส่งไปเรียนไม่ได้นะเนี่ย ปีหนึ่งจ่ายให้อย่างต่ำก็เกือบ 10 ล้านทีเดียว ขณะศึกษาอยู่ที่เมืองไทยนั้นเรียนอยู่ที่โรงเรียน Ascot International School ปัจจุบันเจ้านายและเจ้าขุนได้ไปศึกษาระดับ high school ที่เมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษ ส่วนน้องคนเล็กอย่างเจ้าสมุทรอีกไม่นานก็ต้องตามพี่ๆทั้งสองคนไปเรียนที่เดียวกัน ส่วนค่าเทอมโดยมีค่าเทอมละ 10,000 ปอนด์ขึ้นไป ขึ้นอยู่กับปีการศึกษา เป็นเงินไทยประมาณ 432,735 บาท หลายคนอยากเห็นว่าการใช้ชีวิตของเจ้าขุนตอนอยู่ที่นั่นเป็นยังไง การศึกษาดี ขอบอกเลยว่าความหล่อของนางทำเอาสาวๆต่างก็อยากสมัครเป็นลูกสะใภ้ของแม่ปิ่นพ่อเจ บอกได้แค่ว่าสะพรึงมาก แต่ถือว่าคุ้มค่ากับการเรียนและได้สังคมดีจริงๆ